ครับทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Winter Roblox กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน EP 4 EP 3 ผมสอนคำว่า ซื่อ ซื่อ แล้ว EP 4 มันก็อาจจะต่อเชื่อมมาจาก EP 3 คำหนึ่ง EP 3 ผมเคยพูดคำว่าสื่อ วันนี้ผมจะมาคล้ายๆ สื่อนั้นเลย แต่มันคนละสื่อกันอ่ะ มันจะเป็นเหลินสื่อ เหลินสื่อ มันแปลว่าตาย คนตาย สื่อเนี่ย สื่อสั้นๆ เนี่ย มันแปลว่าคนตาย แต่ถ้าสื่อ ซื่อ มันแปลว่าสี่ แต่ถ้าเป็นสื่ออย่างเดียว มันแปลว่าตาย แต่ถ้าเป็นเหลินสื่อเนี่ย แปลว่าคนตายนะครับทุกคน วันนี้ผมป่วยนะ EP 2 กับ EP 3 ผมยังไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ผมต่อแบบพอแบบกินข้าวเสร็จผมก็ EP 2 EP 3 EP 4 ภายในวันเดียวกันเลย กับเวลาเดียวกันอ่ะ แต่น่าจะเกินไป 1 นาที 2 นาทีก็เป็นไปได้อ่ะ เป็นเพราะผมจะต้องไปจัดการน้อง น้องผมมันดื้อมาก ผมก็เลย ถ้าน้องไม่เงียบ ไม่ ผมจะใช้อันเนี้ย ตัดเสร็จปุ๊บเอาไปปิดปากน้องผมเลย ผมโกรธ ถ้าผมโกรธผมก็แบบนี้นี่แหละ นั่นแหละ บายทุกคน สวัสดีครับ บายครับ